อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยำได้ดี สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วผมคุณเหล็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับเพื่อนๆผมนะครับ นะครับ EP นี้นะครับกับผมจะพามาชมนะครับเหรียญของพระครูพิพัฒน์ โรจนกิจนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเหี้ยนะครับผม ท่านเกิดที่บ้านนะครับ คลองนางหงนะครับผม ตำบลบางเหี้ยสมุทรปราการนะครับผมประมาณพุทธศักราช 2368 นะครับผมขออนุญาตนะครับ ตาท่านเป็นคนจีนนะครับชื่อว่าเขียวยายเป็นคนไทยชื่อว่าปิ่น บิดาชื่อปื้มครับมารดาชื่อปิ่นนะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับผมบิดามารดาได้พาท่านไปฝากไว้กับ นะครับท่านเจ้าคุณ ศรีสายมุนีนะครับผมเจ้าวาดวัดแจ้งนะครับผมและท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรนะครับ จากนั้นก็ได้อุปสมบทนะครับหลวงพ่อปานนะครับ แล้วก็มีเกจิท่านหนึ่งนะครับก็คือหลวงพ่อเรือนนะครับที่ได้นะครับดันด้นไปกับท่านนะครับหลังจากอุปสมบทเลยนะครับไป เดินทางไปที่วัดอ่างศิลานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแตงนะครับผม ซึ่งไปได้ศึกษานะครับวิชา วิปัสสนาธุระนะครับแล้วก็ไสยเวทมนต์ต่างๆนะครับ จนเชี่ยวชาญแล้วนะครับก็ได้ลาสิกขาครับกลับมาจำพรรษาที่วัดบางเหี้ยนะครับผม ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2453 นะครับและได้รับพระราชทานเพลิงศพนะครับผม วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2454 นะครับผม นะครับมีเรื่องและประสบการณ์มากมายนะครับ สำหรับหลวงพ่อปานนะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆนะครับผม มีอยู่ครั้งนะครับที่นะครับ เขื่อนนะครับน้ำเขื่อนล้นลงมาจะแตกนะครับตอนนั้นก็มีรัชกาลที่ 5 นะครับ ท่านก็ได้มาค้างอยู่ที่นี่ 3 วันนะครับผม เพื่อมานะครับ ดูเขื่อนนะครับผม ที่ได้ทำการซ่อมแซมทำอะไรอยู่นะครับและก็ได้ นิมนต์ให้หลวงพ่อปานเข้าเฝ้านะครับ หลวงพ่อปานท่านก็นะครับ ให้ลูกศิษย์ของท่านนะครับถือ เสือแกะนะครับผม นะครับผม นะครับ เป็นเชี่ยวเสือแกะนะครับผม ที่ท่านปลุกเสกเรียบร้อยแล้วใส่พานมาด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้รัชกาลที่ 5 นะครับพอมาถึง นะครับลูกศิษย์ ท่านกลับมามองดูที่พานนะครับไม่เจอนะครับเสือเขี้ยวเสือแกะสักตัวนะครับผม ลูกศิษย์ของท่านบอกกระโดดลงน้ำหมดแล้วนะครับท่านก็เลยใช้เนื้อหมูนะครับมาปักเบ็ดแล้วก็แกว่งนะครับแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ ใช้คาถานะครับเรียกแล้วก็ พวกเสือแกะพวกนั้นนะครับที่ท่านที่โดดลงน้ำไปนะครับที่ท่านจะนำมาถวายพระร.5นะครับ ก็วิ่งกันมาติดอยู่ที่เนื้อหมูของท่านนะครับแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ มาใส่พานถวายให้ท่านร.5ครับ1ตัวนะครับผม ท่านร.5ก็เลยถามว่าท่านชื่ออะไรนะครับท่านว่าชื่อปานเป็นเจ้าวาดวัดบ้านเหี้ยนะครับผม นะครับ รัชกาลที่5ก็เลยว่าเราได้ยินกิตติศัพท์ท่านมานานแล้วเพื่อที่จะได้เห็นตัวจริงก็วันนี้นะครับผมนะครับ ว่าท่าน นะครับรัชกาลที่5รู้สึกพอพระทัยมากเพราะท่านเป็น พระหลวงพ่อปานเป็นคนที่ไม่โอ้อวดตัวเองนะครับผม ว่าตัวเองทำอย่างนั้นอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ท่านก็เลยถามว่าทำไมถึงได้ใช้ เขี้ยวเสือมาแกะสลัก ท่านก็เรียกว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจ แค่มองสายตามองก็สามารถหยุดสัตว์อะไรต่างๆได้นะครับผมท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ เลยใช้เขี้ยวเสือมาแกะสลักนะครับผมนะครับ มาดูเหรียญของท่านกันนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมสร้างขึ้นเมื่อปี 2508 นะครับผม ดูพื้นเหรียญนะครับ เส้นเสี้ยนเส้นกระแสวิ่งนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่ไม่ทันท่านแต่ก็ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม พุทธคุณสุดยอดนะครับผมเหรียญของท่านแต่ละรุ่นนะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับเส้นเสี้ยนเส้นแสวิ่งนะครับ เอียงท่านหน่อยวืบนะครับ เส้นสายฝนไหลลงมาข้างบน ดูตัวหนังสือนะครับนะครับรอยต่ออักขระกันชัดเจนนะครับพอหีบรอเรือนะครับคำว่าหลวงนะครับ หลวงพ่อนะครับตัวหนังสือลึกนะครับ ต่ออักขระยันชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญนะครับเส้นเสี้ยนเส้นกระแสวิ่งเต็มนะครับ ความมีชีวิตนะครับของเหรียญนะครับ รอยขีดรอยข่วนตามพื้นเหรียญนะครับ ด้านหลังจะเป็นแกะสลักรูปเสือนะครับเสือ มียันอยู่ตรงนี้นะครับ ยันคมๆนะครับ ดูนะครับคมมาก ดูเจาะเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยซ้อนนะครับ พื้นเหรียญเรียบอย่างนี้นะครับแล้วก็มี เส้นวิ่งลงมานะครับ เป็นเส้นสายฝนเป็นเส้นผ่าลงมานะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ดูขอบข้างนิดหนึ่งนะครับขอบข้างปี08เป็นแบบนี้นะครับผม แต่ละเอียดนะครับแล้วก็กินปลายไป เป็นเม็ดทรายนะครับเห็นไหมครับกินอย่างนี้นะครับ นะครับผม นะครับ กินละเอียดแบบนี้นะครับ นะครับ อีกข้างนะครับผม นะครับ กินละเอียดอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดลึกนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับผมปี 2508 นะครับผม พุทธคุณดีมากนะครับเหรียญนี้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตาด้วยนะครับผมนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับเรารู้ว่าเด็กวันซืนพาไปชมเกจิท่านไหนนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ